สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ติ๋มจะพามากรีดยางจ้า วันนี้เรามากรีดยางด้วยกันนะคะ แม่ติ๋มจะพาไปกรีดยางค่ะ วันนี้กรีดยางกรีดยาง อันนี้เข้ามาเนี่ย เอ้า บ่ได้ตอกลิ้นบ่ อึ๊บ อันนี้ต้นยางตายเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นก็มีน้ำยางอยู่ ก็กรีดเอาละค่ะ เพราะว่าเป็นยางที่ตาย เขาไม่มีออกบ่หลายเลย นิดๆหน่อยก็ได้เอานะคะเนาะ สู้ๆด้วยกันนะคะ แม่ติ๋มกรีดยางนะคะ อาชีพกรีดยาง บางๆนะคะ ไหลซั่วๆ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ อาชีพแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ กรีดยางนะคะ กรีดยาง กรีดบางๆค่ะ ว่าเฮาบ่ได้เอา บ่ต้องเข้าลึกนะคะ บางๆนิดเดียว เอายางก็จะไหลลิงลิดๆออกมาโลดจ้ะ กรีดตั้งแต่เวลาตี 1นะคะ จนป่านนี้นะคะเนาะ ยังบ่แล้ว สลับโป๊กัน เพราะอันนี้เยอะค่ะ ได้เยอะ แล้วก็เปลี่ยนโป๊ที่ไม่มียางใส่ อันนี้จะกรีดยาก ต้นเอน บรรยากาศเย็นดีค่ะ เย็นสบายค่ะยามเช้า อากาศดีมากเลย เวลาจั่งซี้ล่ะค่ะยางกำลังออกดี ถ้าสายมาแหน่ก็สิบ่ออกเนาะค่ะเนาะยางก็สิบ่ค่อยออก ตะขออยู่ไสน้อบัดนี้ เดี๋ยวเดินไปเอาตะขอก่อนนะคะ ไปลงตะขอไว้ตรงไหนเราต้อง ตะขอจะต้องถือตลอดดิค่ะ ถือไปตลอด เฮาจกยางอยู่ต้นใดเฮาก็อยู่ต้นนั้นล่ะจ้ะ อยู่ไสน้อบัดนี้ หลงตะขอแล้วนะ ต่อไปเป็นการหลง มีบรรยากาศนะคะ ยางที่กรีดแล้วนะจ๊ะ นู่นยางที่กรีดแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยางที่กรีดแล้วแล้ว เข้ามากรีดกันนะคะกรีดกันต่อเลย อันนี้ยางก็เยอะเลยนะคะ กรีดตั้งแต่ยามคืนนะคะ จนเท่าเดี๋ยวนี้ ยังไม่เสร็จค่ะ ยางก็ถ้าฝนตกนะคะเพิ่นก็ได้ สารอาหารดีก็ออกดี นายางนี่ก็มุ่นเด้อค่ะบางต้น เพราะว่า หน้าเขาจะเป็นกุตูดกิติด แต่ก็มียางอยู่ค่ะ ยางก็มี ต้นยางต่ำๆก็มีนะคะ ถ้าต้นต่ำก็ต้องได้ก้มค่ะก้ม ยางก็จะออกลิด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  แม่ติ๋มบ้านสวน วันนี้เข้าสวนยางค่ะเข้าสวนยาง เข้าสวนยางมากรีดยางนะจ้า เข้าสวนยางกรีดยางกันจ้า งานของเรานะคะงานของเรา อันนี้เต็มแล้วนะคะเต็มแล้ว เราต้องเอาลงข้างล่าง เต็มแล้วก็เอาลงข้างล่าง เอาไว้ข้างล่างก็เอาโป๊ไม้ขึ้น แล้วก็เอาโป๊ไม้ใส่ เพิ่นเต็มแล้วจ้ะ เฮ้ย ต้นนี้ออกดี หน่อยป๊อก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  วันนี้มียุงนะคะ มียุง สวนยางเนี่ยจะมียุงค่ะ มียุงหลาย แต่ก็มียากันยุงอยู่ ยางสูงค่ะ ยางอยู่สูง เพราะว่าเฮากรีดมาหลายปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยางมันก็ หนามันก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เฮากรีดหลายแล้ว 10 กว่าปีแล้วค่ะ อายุเขา เฮาอยู่กับเขานี่ 10 กว่าปี เขาหาเงินให้เรา เราหาเงินกับเขา ลอยป๊อกๆ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณและสวัสดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ